เป็นหนังสือเล่มแบบ นอนอ่านไม่ได้นะคะทุกคนอ่านตายได้เพราะว่ามันลงใส่หน้า
อาจจะหักได้ <chuckles>
ก็อ่านแล้วสนุกใช้คำว่าสนุกหยุดไม่ได้เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของสภาวะจิตใจเรื่องของคือถ้าพูดง่ายๆเหมือนเมื่อกี้พี่ไก่บอกนะเหมือนไสยศาสตร์มนต์ดำเมื่อก่อนที่ทุกคนบอกว่าไม่ใช่หรอกเธอฉันไม่เชื่อหรอกวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้แต่คุณดรโจเนี่ยค่ะเขาเอามาพิสูจน์
อืม
เขาเอามาทำการทดลองแล้วเขาก็มีการเก็บตัวอย่างสถิติคืออย่างเหมือนอย่างเราทำกิจกรรมทำโค้ชหรือแม้กระทั่งเราเปลี่ยนร่างกายตัวเราเองเนี่ยเราก็ไม่ได้ขยันมานั่ง track record เนาะ
อืม
ไม่ได้มานั่งแบบเหมือนเก็บบทวิจัยแต่เล่มนี้ค่ะมันมีครบโอมความรู้สึกโอนะในฐานะเป็นเด็กวิทย์รู้สึกว่ามันตอบทุกโจทย์สำหรับคนที่อยากจะเชื่อแต่มันยังไม่กล้าเชื่อเพราะไม่มีบทรับรอง
อืม
มันตอบโจทย์ได้ครบมันมีข้ออ้างอิงมันมีเอาเรื่องของสมองมาอ้างอิงเอ่ยถึงทำให้เข้าใจไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายจินตนาการอยู่ในสายพลังงานอยู่ในสายจิตวิญญาณหรืออยู่ในสายโคตรวิทยาศาสตร์คือถ้าไม่เห็นตรงหน้าข้าไม่เชื่อ
อืม
มันมีคำตอบให้หมดเลยชวนอ่านมากเลยแล้วก็ชวนฟังเราให้จบด้วย ในวันนั้นแต่เขาสามารถคิดได้เลือกได้ว่าเฮ้ยไม่ฉันจะไม่เลือกเป็นคนพิการว่าใจเขานิ่งนะก็เหมือนกับคุณโจที่แบบร่างกายเขาแบบกระดูกสันหลังเนี่ย ใช้คำว่ายับเยินดีกว่าเพราะกระดูกเอวหัวไหล่อะไรพวกเนี้ยคือเหมือนมันแตก
อืม
ยับเยินละเอียดไปหมดแต่เขาใช้เวลาแค่3 เดือนที่เราคุยกันเนาะมันมีช่วงหนึ่งที่มันไม่ work ด้วยอะพี่ไก่จำได้
อืม
คือพอระหว่างที่ทำปุ๊บ เขาก็รู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ไม่อยากได้อะ
อืม
คือเขาอยากได้ร่างกายแข็งแรงใช่ป่ะแต่ว่าบางครั้งมันเจ็บอะ ในอาทิตย์ที่เจ็บปวดแล้วก็นึกว่าโอ้ตายแล้วกระดูกเรากำลังแหลกกำลังแบบ คือมันแตกอยู่นะมันเป็นความจริงนะคือความจริงในกายภาพนะตอนนั้นก็คือกระดูกมันยังไม่ประสานแต่พอไปเชื่อยิ่งคิดว่ามันไม่ประสานกันอะไอ้ช่วงนั้นก็คือร่างกายมันก็ไม่ฟื้นตัวเลยนะ
อืม
เขาก็เลยใช้วิธีฝึกสมาธิของตัวเองแล้วก็ทำสติให้สมบูรณ์นะคะไม่ไปเสียใจถึงอดีตคือไม่ไปนั่งเสียใจว่าโอ๊ยไม่น่าเลยตอนนั้นทำไมตำรวจไม่หยุดรถแล้วทำไมป้าคนนี้ขับมาชนคือไม่มีดราม่า
อืม
ละครชีวิตเขาตรงนั้นมันจบเขาปล่อยให้มันจบไปเลยเขาทิ้งอดีตไป
อืม
และไอ้กระดูกที่มันแตกมันแยกกันเขาก็อนุญาตให้มันคือพูดใช้คำว่าปล่อยให้มันจบก็คือมันก็แตกไปแล้วไง แต่วันเนี้ยฉันเชื่อว่ามันกำลังประสานกันแล้วก็กลับมา แล้วก็ไม่กังวลไปถึงอนาคตว่า อนาคตส่วนใหญ่เราจะกังวลมันไม่ได้กังวลบวกไง มันจะกลัวว่าแล้วถ้าเกิดมันต่อผิดด้านจะเป็นยังไงถ้ามันเป็นนู่นอันนี้คือคิดอนาคตนะแต่คิดแล้วเติมความกังวลมันทำให้ปัจจุบันมันพังเขาก็เลยไปอยู่กับการนั่งสมาธิแล้วก็ต้องสู้กับตัวเองแบบช่วง6 สัปดาห์แรกอะค่ะเขาบอกทำกระบวนการสร้างร่างกายโดยไม่หยุดแล้วก็ถ้าวันไหนที่มันหยุดก็ต้องเริ่มต้นใหม่ต้องทำกลับมาต้องเขาบอกอะไรนะใช้การดูพระอาทิตย์การกินข้าวกับเพื่อนคือใช้ความรู้สึกเข้ามาทางใบหน้าร่างกายแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองคือเห็นภาพตัวเองว่าตอนที่คือนอนป่วยอยู่ขยับไม่ได้แต่เขามองเห็นภาพแล้วเดี๋ยวเขาจะไปกับเพื่อนเขาเดินได้เขาเดินแล้วเขาวิ่งเล่นกับเพื่อนคือภาพอะค่ะอยู่กับภาพในสิ่งที่ต้องการจริงๆอะและอันเนี้ยเพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งของ miracle ของเรื่องมหัศจรรย์ถึงที่ภายใน2 เดือนอะเขาสามารถกลับมาแล้ว2 เดือนครึ่งอะเขาลุกขึ้นยืนได้อะ ขนาดที่ว่าเราไปใครนะคะอย่างเหมือนโอเคไปเยี่ยมเพื่อนเนี่ยที่เอากระดูกไม่ใช่เอาเหล็กเนาะเอาเหล็กมาต่อกระดูกก็ยังเป็นเดือน2เดือนกว่าจะเดินได้อะ ก็มีคีย์นึงที่โอชอบก็คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเชื่อในตัวเองแทนที่จะเชื่อในสิ่งข้างนอกโอ้มันเป็นคำถามที่น่าสนใจ ถ้าเรากลับมาถามตัวเองแบบเนี้ย ทุกวันนี้เราเชื่อตัวเราหรือเราฟังเสียงข้างนอก โอ้โดยส่วนมากถ้าไม่โกหกตัวเองและ มองได้จริงๆนะ ก็เกิน 90% อะเราเอาชีวิตเราไปฝากไว้กับสิ่งข้างนอก ดูจากอะไรง่ายๆดูจาก คำพูดของเรา มือที่เราชี้เราหันกลับมาหาตัวเองหรือเราชี้ว่าไอ้คนนู้นคนนี้ควรจะทำนู่นทำนี่ไอ้นี่ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้จริงๆแค่นี้ค่ะเราก็เอาชีวิตเราไปฝากไว้กับคนอื่นละนั่นหมายเพราะมันหมายความว่าอะไรถ้าเกิด จอมันอยู่ไม่ตรงที่จอไม่ได้เรื่องแปลว่าอะไรเราก็เอาใจเราไปฝากตรงนั้นชีวิตเราก็หงุดหงิดเพราะจอมันไม่ได้เรื่องแต่ถ้าเราก็ดูโอเคเลื่อนมาทำยังไงให้มันดีได้บ้าง แล้วเราก็อาจจะไปหาจอใหม่ได้นี่ก็คือเรารับผิดถามว่ามันก็ enjoy มีความสุขด้วยซ้ำไปไม่ต้องไปนั่งว่า เฮ้ยเพราะจอเนี้ยทำให้ชีวิตฉันยุ่งยากคือแบบชีวิตบางทีมันก็ไม่ต้องยากทุกอย่างก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าไอ้90 กว่าข้อในชีวิตเราไปฝากไว้คนอื่นเราก็แค่ลดลดไปเรื่อยๆมันก็เป็นภาษีเป็นยาที่ดีที่รักษาใจเราแล้วอะ แล้วข้ออีกข้อหนึ่งก็คือ คุณคือ placebo เราไม่ใช่เกี่ยวกับการที่ทำให้เราปฏิเสธอะไร ยกเว้น การปฏิเสธข้อจำกัดที่เราขีดไว้ให้ตัวเอง คือโอไม่ได้ปฏิเสธพี่ไก่ว่าพี่ไก่มาพูดอย่างนี้ไม่ใช่พี่ไก่ทำอย่างนี้ไม่ดีคือหรือข้ออ้างที่เหตุผลที่พี่ไก่ให้โอไม่ใช่ไม่โอเคหรือปฏิเสธกฎกติกาของคนอื่น เนี่ยเพราะว่า น้ำเอเนี่ยมันใส่น้ำตาลเยอะเนี่ยแหละมันเลยทำให้คือมันเป็นเรื่องของคนอื่นหรือ ข้อจำกัดของคนอื่นก็เขาอยากจะกินน้ำตาลคนเขาปรุงรสเขาใส่น้ำตาลมันก็เรื่องของเขาแต่แล้วข้อจำกัดของเราอะ เรามีข้อจำกัดอะไรให้ตัวเองเยอะจนชีวิตเครียดหรือเปล่า อย่าง เหมือนอย่างเมื่อเช้าเนี่ย เราก็คุยกันเรื่องของเวลาเนาะ ว่ามันก็มีแค่เส้นบางๆนะอย่างบางคนอะสติ๊กเรื่องเวลาแล้วเครียดเฮ้ยเราต้อง live เมื่อวานนะมันต้องเป็นวันจันทร์ดิวันนี้มันวันอังคารนะ ถ้าเราอยู่กับตรงนี้ไม่ได้มันต้องเป็นวันนี้เท่านั้นแล้วร่างกายเราวันนั้นเราเกิดไม่ไหวหรือมันมีอุบัติเหตุอะไรไม่รู้อะแล้วเราก็ไปจดจ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถามว่าใคร จากการที่แบบสมมติเราป่วยทำงานนั้นไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อาการมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงพี่ไก่ว่า
แย่
ใช่คือมันอาจจะดีขึ้นตอนที่แบบเฮ้ยฉันได้ทำตามมาได้วันจันทร์เป๊ะ เสร็จแล้วก็กลับมาโอ้โห หมดเรี่ยวหมดแรงนอนหลับอีก3 วัน
คนเหล่านี้ก็จะเป็นเส้นเลือดในสมองแตก
ใช่
หัวใจล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือทุกโรคอ่ะมันก็กลับมาอีกอ่ะทุกโรคมันมาจากความไม่สมดุลของร่างกายแต่พี่สนใจตอนที่พี่อ่านเล่มเนี้ยพี่นึกถึง
เดี๋ยว
NLP นะ โอได้เรียน NLP มาด้วยใช่ไหมพี่อยากรู้ว่าจากการที่โออ่านเล่มเนี้ยแล้วโอเปรียบเทียบกับศาสตร์ NLP Neuro Linguistic
Neuro Linguistic Programming
อันเนี้ยมันมีความคล้ายต่างกันยังไงบ้างไหม
มันก็คือเรื่องเดียวกันนะพี่
ใช่พี่รู้
คำว่าเรื่องเดียวกัน
มันเรื่องเดียวกันแต่มันใช้ภาษาการเล่าอย่างนี้มันในเชิงวิทยาศาสตร์พิสูจน์เยอะมากเลยนะแล้วของ NLP เป็นแบบไหน
neuro ก็มันก็คือวิทยาศาสตร์อะพี่
อืม
เพียงแต่ว่า ในการสอนเขาอาจจะไม่ได้เอาบทวิจัยมานั่งวิเคราะห์วิจัยเพราะมันเน้นการปฏิบัติ
อืม
คำว่าเน้นการปฏิบัติก็คือทำแล้วได้ผลอะอย่างคนมาโค้ชกันเนี้ยค่ะใน2 ชั่วโมงอะถ้าคุณยอมที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาจริงๆอะคุณสามารถหายป่วยได้เลย
อืม
อะเหมือนอย่างอาการแพ้
อืม ป่วยนี่คือป่วยเนี่ยคือไม่ใช่แค่ทางกายนะใจด้วยใช่ไหม อืม
ใช่ค่ะก็สามารถหายได้แต่ขึ้นอยู่กับว่าความพร้อมของผู้เข้ามาด้วยไง
อืม
ว่าเขาพร้อมที่จะยอมรับก็ พูดง่ายๆเหมือนเมื่อกี้ค่ะมีตัวบวกกับตัวลบในใจเราอะที่เราเจ็บป่วยอะไรอะเพราะตัวลบเราอะมันทำงาน ตลอดเวลา
อืม
ไอ้ตัวบวกอะบางทีมันอยู่แค่ผิวๆอยู่แค่แบบเหมือนย้อมผมอย่างเงี้ยค่ะแต่ข้างในร่างมันก็ยังดันสีที่มันเราไม่ต้องการออกมา
อืม
มันก็ออกมาเป็นอาการป่วยออกมาทั้งทุกด้านนะคะ จะบอกว่าทั้งค่าสายตาทั้งร่างกายแหละมันมาจากสมองเราสั่งงานหรืออย่างซึมเศร้าก็รู้อยู่แล้วว่าเคมีในสมองเพี้ยนแต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วอะไรที่สั่งให้มันทำงานเพี้ยนล่ะ
อืม
เอ้าก็เคมีมันเพี้ยนไงใช่ก็สมองมันสั่งให้ผลิตเคมีไม่เท่ากันไงและอะไรที่มันสั่งทำให้มันไปรวนระบบสมองทำให้สารเพี้ยนล่ะ มันก็มีสาเหตุลึกๆเข้าไปข้างในมันเป็นแค่จุดพลังงานเล็กๆอะค่ะ
อืม
เอาจริงๆมันก็เหมือนเลยว่าเหมือนที่คุณโจเนี่ยเขาสามารถหายป่วยได้อะ
อืม
มันก็คือความเชื่อแล้วเขาก็คุยกับสมองเขาให้สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาซึ่งมันสามารถคุยได้แล้วจริงๆจะบอกว่ามันง่ายมันง่ายแค่นั้นอะถ้าจะบอกว่ามันง่ายนะ ก็แค่เชื่อ เชื่อแล้วก็ทำ แล้วก็เห็นภาพนั้นให้มันเกิดขึ้น มันแค่นั้นเลยมันง่ายแต่ที่มันไม่ง่ายเพราะว่าเหมือนที่คุณโจเขาก็ต้องสู้ในช่วงแรกๆที่เมื่อกี้เราเล่ากันนะคะว่า โอ้ตายแล้วมันแตกมันไม่เคยมีใครทำได้นะคนนู้นก็บอกว่าไม่ใช่คนนี้ก็บอกว่า เรื่องพวกนี้มันเข้ามาแล้วมันก็บั่นทอนมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ keyword มันอยู่แค่ว่า ทำแบบนี้ค่ะอันนี้ในมุมคนนะอย่างในฐานะที่โค้ชมาหรืออะไรก็ตามอะ
อืม
นาทีที่อารมณ์คุณเชื่ออย่างเต็มที่อะมันจะมีช่องว่าง ช่องหนึ่งที่ทำให้ miracle มันเกิดขึ้นได้จริง ซึ่งมันต้องเป็นจังหวะของถ้าจะลิงก์กับถามว่าศาสนาก็ใช้ได้เหมือนกันก็คือคุณต้องมีสมาธิที่แน่วแน่
อืม
และตอนนั้นไม่ต้องไม่มีเสียงรบกวนไม่มีนั่นคืออารมณ์มันเข้มข้นมากจนมันไม่ได้ยินเสียงอื่นนะคะ ไม่ได้ยินเสียงอื่นแล้วภาพจินตนาการตรงนั้นมันเกิดขึ้นจริงแต่โดยส่วนที่ไปลองทำกันนะคะทำกันแบบ ใช้คำว่าพูดไงเอาพูดง่ายๆเหมือนคุณโจเนี่ย ฉันหายฉันหายฉันหายแต่ภาพข้างในจะได้ปะวะ
อืมลึกไปกว่านั้นอีก
ก็จบเพราะอารมณ์คุณอยู่ตรงที่ ไม่น่าได้ว่ะ เพราะฉะนั้นคุณท่องไป3
เออ
เดือน8 เดือน8 ปีคุณก็ไม่เห็นผลนั่นคือทำไมรักษากันให้ตายก็ไม่หาย เพราะข้างในเราคอยแต่ไปรับคนบอกว่าไม่จริงฉันคงไม่ได้หรอกแต่ไม่ฉันต้องพูดว่าฉันหายฉันหายแต่ข้างในใจนี่แบบคือถ้าสมมติมีเด็กนั่งอยู่ข้างในก็นั่งแบบตัวสั่นงันงกอยู่อ่ะอันนั้นมันก็ไม่ได้ผลค่ะเพราะว่าระบบประสาทสมองเราอะค่ะมันรับประสาทรับรู้ทั้งหมดทุกส่วนของร่างกาย คุณโกหกใครก็ได้โกหกร่างกายตัวเองไม่ได้โกหกใครก็ได้โกหกจิตใจโกหกสมองตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายสุดคือ ฝึกที่จะหยุดโกหกก่อน
อืม
คือไอ้คำเมื่อกี้ค่ะบางคนก็บอกก็นี่ไงไปพูดว่า1 ล้าน 1 ล้านโกหก มันก็ขึ้นอยู่กับคุณไงถ้าคุณคิดว่านี่คือการโกหกมันก็จะกลายเป็นการโกหกแต่ถ้าเราคิดว่านี่คือความฝันที่ฉันกำลังทำให้เป็นจริง ประตูมันก็เปิด เพราะฉะนั้นนะคะ มันเถียงกันไม่จบอยากรู้เหมือนพี่ไก่บอกลองทำด้วยตัวเองและเทคนิคที่ทำได้คือคุณอยู่กับความรู้สึกตรงนั้นจริงๆ
ต้องมีความรู้สึก
ความรู้สึกและความเชื่อจริงๆ
อืม
เพราะว่าถ้าดร.โจเขาไม่เชื่อจริงๆว่าร่างกายเขากลับขึ้นมาได้เขาไม่มีวันกลับขึ้นมาได้ มันก็จะเป็นช่วงแรกที่แบบลุ่มๆดอนๆแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวดีเดี๋ยวป่วย เอาว่ามันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์คนนะคะอย่าง ที่เขายกเคสมาเยอะๆอ่ะมันช่วยทำให้ถ้าคนมีประสบการณ์อย่างพี่ไก่มีประสบการณ์เนี่ยเราก็จะลิงก์กับจับกับประสบการณ์เราได้ง่ายแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นแต่อย่างบางคนอ่ะไม่มีประสบการณ์เลยแต่พอเขายกเคสขึ้นมาเยอะๆอะค่ะมันก็อาจจะขยายประสบการณ์ทำให้ดีขึ้น
อืม
อันนึงอะค่ะโอเคยหลายปีละ เคยมีเพื่อนที่ไม่สบายอาการแย่แล้วล่ะ เราก็ใช้การโค้ชการรักษาคุยกับเขาปรากฏว่าค่าไตเขาอะค่ะจากที่แบบเอาพูดง่ายๆเลยว่าหมอบอกว่าศูนย์แล้วล่ะ คือ เตรียมพร้อมบอกให้ญาติเตรียมพร้อมละ แต่ในการที่เข้าไปคุยโค้ชกับเขาแม้โดยเขายังไม่ได้เขาไม่ได้ยินเต็มที่นะก็แค่แบบยังมองอะไรได้ คืนนั้นเขากลับมาได้แล้วก็อยู่ต่อได้อีก
อืม
แต่โอเคมันไม่ได้มาจากการโค้ชอย่างเดียวกำลังใจบทสวดหรืออะไรหลายๆอย่างมันช่วยเติมเขาได้แต่คีย์ที่แย่กว่านั้นก็คือสุดท้ายเพื่อนเพื่อนคนนั้นก็ไม่อยู่นะแต่อยู่นานกว่าที่หมอบอกว่าโอเค say bye เขาอยู่มาได้อีกเป็นระยะหนึ่ง คีย์ที่เล่าถึงเรื่องเนี้ยมันตรงกับเรื่องตัวอย่างในหนังสือเรื่องนี้แหละค่ะพอดีเปิดมาเจอเขาบอกว่า มีคนหนึ่งที่เขาเป็นมะเร็งหลอดอาหารระยะ รุนแรง ประวัติของเขาอะค่ะคือเขาเคยแต่งงานแล้วเขาก็ ซื้อบ้านติดทะเลสาบไว้แล้ววันหนึ่งอะค่ะน้ำมันก็ วันนั้นวันที่ชีวิตเขามันจบอย่างบ้านที่เขาคิดว่าเป็นความสุข
อืม
ภรรยาที่เขารักมันจบไปตรงนั้น คำหนึ่งที่เขาสื่อสารหรือบอกกับตัวเองอะค่ะมันก็คือการสื่อสารกับสมองเนาะ บอกว่าเขาสูญเสียสิ่งที่รักหัวใจและวิญญาณถูกผัดหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดการสื่อสารก็คือ ไม่ต้องการอยู่อะมันพอไม่ต้องการอยู่อะค่ะร่างกายเราอะอย่างที่บอกสมองเราฟังเสียงจากทุกส่วนทุกความคิดทุกอย่างที่เราทำไม่ต้องการอยู่สมองมันจะทำอะไรมันก็สแกนไงตรงไหนที่มันทำให้ช่วยให้เราบรรลุถึงจุดประสงค์ได้อย่างรวดเร็วบ้าง
อืม
ก็สุดท้ายเป็นมะเร็งอาหารแล้วเขาก็มีภรรยาคนใหม่อ่ะในจังหวะที่เขายังต้องคือเขาไม่รีบเขาไม่ได้รีบตายเขาเลยไม่ตายวันนั้นแต่เขาบอกเลยว่าชีวิตฉันไร้ความหมายมากแต่เขาก็ได้มีคนใหม่แล้วปรากฏว่าเขาก็ดีช่วยรักษาช่วยแบบช่วยดูแลสุดท้ายอะค่ะ เขาบอกกับหมอหมอก็บอกว่าอาการก็โอเคดูดีขึ้นเขาบอกว่า เขาต้องการแค่มีชีวิตอยู่หลังพ้นคริสต์มาสนี่แหละที่เขาต้องการ เขาบอกแบบนั้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาการเขาก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ จนพอหลังจากคริสต์มาส1สัปดาห์ เขาก็มีอาการแบบคือสมมติดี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 ขึ้นมาทั้งปีอ่ะพอจบคริสต์มาสฉลองกับครอบครัวจบปุ๊บมันเหมือนกับว่าความหวังในชีวิตสิ่งที่เขาพูดไว้มันจบแล้วไง เขาก็อาการแย่สึกแล้วก็ตาย
ใน2 วัน
แต่ที่มัน ใช่ใช่แต่ที่มันตลกร้ายตรงนั้นก็คือ ในการชันสูตรอะค่ะ ในวันที่เขาตายอะเซลล์มะเร็งเขาอะมันเหลือแค่ก้อนเล็กนิดเดียว คือมันไม่ได้เป็นเชื้อมะเร็งที่จะทำให้เขาตายเขาไม่ได้เสียชีวิตจากมะเร็งจากโรคที่เขาคิดว่าเขาเป็น แล้วเขาจะประทังชีวิตอยู่แค่คริสต์มาสแต่ เขาเสียชีวิตเพราะความเชื่อของตัวเขาเองว่าเขาอยู่ได้แค่เขาเนี่ยโหมร่างกายเขาหมดแล้วเขาประทังได้ถึงคริสต์มาสนี่แหละแล้วมันก็คงหมดแรงแล้วล่ะเขาเชื่อแบบนั้นคนรอบข้างเขาเชื่อแบบนั้นหรือแม้กระทั่งคนที่รักษาคุยกับเขาอะก็บอกเขาว่าโอเคมันจากอาการที่มันรุนแรงของคุณเนี่ยมันอยู่ได้อีกคริสต์มาสนี่คือเก่งแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนปักใจแล้วว่าเขาต้องตาย
รวมถึงตัวเขาเองด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นยังไงก็ตายอะถึงไม่ตายคุณก็อาจจะแบบอาการที่แบบมันแย่แย่แย่ลงไปจนวันหนึ่ง คุณก็ตายจริงๆ แต่นั่นแหละค่ะคีย์คือวันที่เราพิสูจน์อะเฮ้ยมันไม่มีเหตุผลที่ต้องตายนี่หว่า ร่างกายไม่ได้เป็นอะไรแต่จิตใจคุณบอกแล้วว่าคุณจะตาย เพราะฉะนั้นนะคะมันก็กลับมาดูที่ว่าแล้วทุกวันนี้ เราเชื่ออะไรกับร่างกายเรา เราเชื่อว่าฉันปวดหัวอาการหนักมากแล้วฉันจะต้องหนักมากขึ้นเพราะฉันอ่านมาแล้วโอ้เจอเยอะมากเจอเยอะมากเคสนี้ของ โอ้ยเครียดจังเลยอ่ะมึนหัวตื้อไปหมด โอ้ตายแล้วนี่มันเป็นอาการขั้นต้นของซึมเศร้าตายแล้วฉันต้องไปทำบทวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นซึมเศร้าขั้นต้นแล้วอะ โอ้แย่แล้วอะเดี๋ยวต้องเป็นขั้นสูง คือแทนที่เราจะคิดว่าเฮ้ยเราปวดหัวโอเคมันมีอาการอยู่ในรายการ ไปดูเถอะค่ะไอ้ใบรายการซึมเศร้าขั้นต้นน่ะมันก็คืออาการปกติของชีวิตมนุษย์นี่แหละค่ะแต่ถ้าเราไปปักใจว่าเราจะเป็นแบบนั้นอะเราก็จะเป็นและเป็นมากขึ้นนี่มันอยู่ค่ะตัวอย่างของวันนี้ที่เราคุยกันอะมันก็คือเราเชื่ออะไรอะค่ะเราได้แบบนั้นเราเชื่อว่าเราจะหายเราก็หายเราเชื่อว่าเราอ่อนแอแล้วมันเป็นไปไม่ได้เราก็จะได้สิ่งนั้นกับตัวเราเอง เราเลือกแบบไหนให้กับตัวเรา อีกเรื่องก็คือ เขากินยา ต้องการฆ่าตัวตาย กินยาฆ่าตัวตายแล้วก็ พอกินปุ๊บรู้สึกผิด คืออันนี้เขาเหมือนกับอยู่ในกลุ่มทดลองอะค่ะก็มียาแล้วเขาแบบอารมณ์นั้นคือแบบพลิก กินยานี่แหละว่าตายชัวร์ ก็กินยาเสร็จแล้วพอกินปุ๊บเฮ้ยลืมไปยังไม่ได้อยากตายจริง ก็กรีดร้องขอความช่วยเหลือ
อืม
พอขอความช่วยเหลือเสร็จก็ ส่งหมอหมอก็ตรวจหมอก็บอกเฮ้ยมันก็ไม่มีอาการอะไรนะมันมีแค่ความดันต่ำหัวใจเต้นเร็วแล้วก็หายใจเร็วเหมือนคนที่แบบตื่นเต้นหรือ panic อะไรบางอย่างคือมันเป็นแค่ body ใช้คำว่าอะไรคะปฏิกิริยาทางร่างกายที่มันตอบสนองกับอารมณ์ตื่นเต้นแค่นั้นนี่นา เขาก็บอกไม่คือยังไงหมอบอกตรวจยังไงสุดท้ายอะค่ะเขาก็ยังมีอาการแบบซึมแล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง ไม่มีอะไรเลยสุดท้ายอะค่ะ ผลที่เขาเอาไปตรวจห้องแลบอะค่ะแล้วก็เอายาไปตรวจอะปรากฏว่า เขากินยาจากการทดลองแล้วยาที่เขาได้รับอ่ะมันเป็นยาปลอม
โอเคโบ อืม
ก็คือเป็นยาที่มันเป็นแค่แป้งมันไม่มีตัวยาอะไรที่จะมีผลกับร่างกายเลย
อืม
พอเขารู้ผลการทดลองว่าเอาที่คุณกินอะคือขวดยาปลอมครับไม่มีผล หายเลยไออาการที่แบบกำลังจะตายพูดจาไม่รู้เรื่องซึมเหม่อสมองเบลอทุกอย่างหายได้เลยทันที
อืม
เพราะฉะนั้นอะค่ะ เนี่ยค่ะถ้าเราเชื่อว่าเรากินอะไรที่มันมีผลกับร่างกายเรา เราก็เป็นตามนั้นอะแล้วบางครั้งอะเราไม่ได้ตั้งใจนะเราจะบอกว่ามันเป็นจริงๆร่างกายมันเกิดขึ้นจริงๆแต่ก่อนร่างกายจะเกิดขึ้นนะเพราะเรามีความเชื่อบางอย่างว่าถ้าเราแตะอันนี้แล้วมันจะเกิดบางอย่างขึ้น